บอกวิทยากรพูดแป๊บนึงแล้วก็บอกพี่หมอสา ให้เขาคะเราจะเอาความรู้ตรงนี้ ไปใช้กับชุมชนของเราแล้วก็ปฏิบัติกับบ้านของเรานะคะในส่วนของที่เราเป็นอสมเป็นในส่วนของเป็นผู้แทนชุมชนนะคะเราก็จะเอาความรู้ที่วันนี้ท่านวิทยากรเอามามอบให้ไปใช้กับบ้านเราแล้วก็ชุมชนของเรานะคะทางกล่าวเปิดนะคะแล้วก็จะเป็นในช่วง เก้าอี้ว่างข้างหน้าหนูขอให้ขยับขึ้นมาหน้า มนตรีเมืองแก่งคอยได้กล่าวเปิดโครงการและขอนะคะประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะคะท่านอนัทวิชัยชาโพปศุสัตว์อำเภอแก่งคอยท่านมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้สำหรับในเวลานี้ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
อบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าให้กับอาสาปศุสัตว์ให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าและการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นเทศบาลเมืองแก่งคอยโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้จัดโครงการอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ขึ้น บัดนี้นะคะ
และพระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ดังนั้นพวกเรานะครับก็จะได้ร่วมกันนะครับเพื่อรณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ อ่านหนังจีนมากไป <laughs> ยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการอบรมไปทำร้าย โอ้โหเจ้าของเพียบเลยครับ แต่เวลาไปวิ่งตัดหน้ารถนี่ก็หาเจ้าของไม่เจอ ต่างคนต่างกลัวจะถูกฟ้อง เพราะว่าน่าจะรักษาหลายหมื่น ก็มันก็จะอยู่ในเมืองคนจะเป็นสุนัขที่มีคนดูแลแล้วก็รับผิดชอบ ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งอาจจะมาเกิดกับลูกหลานเราก็ได้ ซึ่งไม่มีใครรู้ปิดบ้านเงียบหมดเลยไม่มีใครกล้ารับเลยว่าเป็นหมาของเขา
มันไม่ชอบมาพากลอ่ะ
ในส่วน แต่ละท้องที่ท้องถิ่นเอ่ยนะฮะมันจะมองว่าปัญหามันไม่อยู่ที่ตัวสัตว์นะครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวบุคคล นะฮะคนเลี้ยงสัตว์เป็นปัญหา คนเลี้ยงสัตว์แล้วไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ นะฮะหรือมีจำนวนมากเกิน สามารถที่จะดูแลได้นะครับปัญหาเหล่านี้ทำให้สุนัขจรจัดเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะเพราะว่าเราต้องเอา เขาไปปล่อยวัด นิยามปล่อยวัดก็ยังมีอยู่ประจำ ก็ หัวข้อที่จะบรรยายนะครับ เรื่อง โรคพิษสุนัขบ้าก็คือสถานการณ์โรคนะก็ได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับควบคุมโรคนะฮะกรณีเกิดโรคระบาดนะครับ สถานการณ์อันนี้ปี 66 นะครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปนะฮะจากข้อมูลนะครับ ก็พบรายงานบวก เยอะเหมือนกันนะฮะในสุนัข 116 ตัวนะฮะปี 66 ที่ผ่านมานะครับโค 18 ตัว สุนัขจิ้งจอก 1 ตัว แมว 1 ตัวนะครับ คือโรคพิษสุนัขบ้านี้เป็นได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะฮะ ทุกคนพอทราบไหมครับ ในสัตว์ โรคพิษสุนัขบ้านะถ้าเป็นศัพท์ทางวิชาการก็เรียกว่าโรค หรือโรคกลัวน้ำนะครับนะวิชาการโรคพิษสุนัขบ้าแต่ไทย พบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนะครับก็ระยะนี้ภูมิคุ้มกันจากแม่ เขาจะหมดไป นะครับสัตว์ที่ไม่รับการฉีดวัคซีน ก่อนถึงอายุ2 เดือนครึ่งเนี่ยเขายังมีภูมิคุ้มกันอยู่ นะแต่ว่าภูมิคุ้มกันก็จะหมดไปโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ สุนัขเพื่อลดจำนวนนะครับก็เป็นการป้องกันได้นะครับ การเลี้ยงอย่างมีความรับผิดชอบนะไม่ปล่อยให้สุนัขจรจัด นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วย ลดจำนวนสุนัขเหล่านี้ นะไม่ให้เกิดปัญหาต่อชุมชนต่อพื้นที่นะ ผม ใน 16 ชุมชนในพื้นที่แก่งคอยเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยได้ลงพื้นที่ นะได้ก็เที่ยวไปสอบหาที่ทานข้าวนะก็ ในส่วนข้อที่ 6 ถ้าพบเห็นก็ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะในด้านปศุสัตว์นะท่านสามารถแจ้งไปยังปศุสัตว์อำเภอแก่งคอยหรือเรียน ชาวบ้านที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยถ้าเกิดมีอาการคล้ายคลึงพิษสุนัขบ้าหรือพบเห็นสัตว์เหล่านี้ก็ให้แจ้งนะฮะเราก็จะได้เข้าไปเองนะ ถ้าหมาดุให้เจ้าของเป็นคนมัด ถ้าเรามัดเองมันกัดเราก่อนแล้วนะฮะมันก็ไม่ชอบที่เราจะต้องบังคับเขาเจ้าของไงเขาก็ไม่กัดนะเอาเป็น
พิษสุนัขบ้า
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดซื้อมามันจะมีวัคซีนรวม6โรคคือรวมพิษสุนัขบ้าไปด้วยคำว่า6โรคนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดฉีดให้น้องหมาไปแล้วแล้วมันสามารถคุมพิษสุนัขบ้าโดยเราไม่จำเป็นจะต้องฉีดเข็มที่ทาง
ถูกต้องครับ
ไม่มันคือมันสามารถคุ้มครองได้
มันคุมได้
ก่อภายในกี่วันคะถ้าเกิดกรณีติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วค่ะ
มีระยะพักตัว ลูกกัด
ค่ะ
นะฮะถ้าใกล้เซลล์สมองมาก ก็เร็วเหมือนกัน
ประมาณเป็นวันได้
ความชัดเจน ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เรื่องในโลกในตัวคนนะ
ก็คือไม่สามารถมียาช่วยพยุง
ไม่ได้เลยถ้ามีอาการแล้วส่วนมากเสียชีวิตอย่างเดียวครับอันนี้ผมว่าใช้ได้สัก2 แพ็ค ไม่รู้ประมาณสัก 20-30 โลได้ ไหม ได้เนาะเป็นกล่องต่อหนึ่งตัวแต่กระบอกใช้หลายตัวนะ ก็เช็ดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้นี่คือวัคซีน นะฮะนี่คือวัคซีน วัคซีนจะเป็น1โดสต่อ1ตัวไม่เยอะหรอกแต่ทำไงให้ดึงวัคซีนออกง่ายๆพี่ทำยังไง อัดลมเข้าไปก่อนถูกต้องจ้ะอัดลมเข้าไปสัก1 ซีซีกันหน่อย ดันยา ครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ดูดยาทำท่าดูดยาหน่อยยกตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เอาปลายเข็มมาจ่อตรงฟอยล์น้ำเงินข้างล่าง โทษนะดึงมา ประมาณนี้นะฮะคือทำไมเพราะว่าถ้าดันเข็มทะลุยาวไปมันก็เลยจำนวนวัคซีนมันจะดึงออกไม่ได้ก็ดอเขาเรียกดอยาลงมาข้างล่างนะเวลาทิ่มเข็มนะดึงหนังสักนิดนึง ก็จับมือแล้วก็ประมาณ เฉียงเข้าไปสัก45 องศา แล้วก็ดึงยา กลับแล้วก็ดันเข้าไป นะฮะ นะพี่นะเพื่อจะให้เพราะอะไรบางครั้งเราทิ่มเข็มไป
คุณกลอยใจ งามค่ะ นะคะ คุณนริศราต่อไปชุมชนทวินวัฒนานะคะ
โอเค ค่ะ